ปลาตัวผู้
ผู้ ตัวเมียจะชิปปิ้งใหญ่กว่านี้
ใช้ตัวผู้ ใช่ใช้ตัวผู้ทำนะคะ หรือตัวที่เป็น เพเออใช่ ใช่
เทยปูกระเทยปูสองกระดอง
ใช่ใช่ปูกระเทยใช่ อันนี้คือวิธีการหั่นปูนิ่มนะคะ เราจะหงายกระดองขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ากระดองของมันจะเหนียวเนอะถ้าเราหั่นจากตรงนี้ไปนะคะ มีดสาขาคมไหม
ไม่
คมนิดหน่อยไม่เรียกว่าไม่คมอ่ามัน
คม ต้องใช้มีดคมๆถ้างั้นปูจะเละ
ใช่ไม่งั้นปูจะเละนะคะอ่า
แป้งแป้ง
ในระหว่างที่รอทอดปูหรือรอปูร้อนนะคะ ตอนนี้เราจะมาจัดสลัดแพ็คกันดีกว่า อ่า ขอหนึ่งคนฝั่งนู้นที่ไม่ได้ทอดนะคะ จัดผักสลัด อ่า ดูคู่มือค่ะ
เอาถุงมือ
อ่า
ไปหยิบถุงมือถุงมือมาจัดสลัดผัก
ถุงมือโอเคค่ะ
เปียกแล้วดูหน้า
ผักสลัดจัด นะคะ
ของกูไหมขอแบบผักน้ำสลัด
ของหน่อย
ลืมแป้งแห้งนะ
โอ
ค่ะ น้ำสลัดนะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำสลัด Thousand Island นะคะ มีพี่เมื่อเช้ารอบเช้าเขาถามว่า ใช้เป็นน้ำสลัดครีมได้ไหมมิ้นบอกว่ามันก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ใช้ตามสูตรคือ Thousand Island เนื่องจากว่าอะไร
ใส่ถ้วยนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าน้ำสลัด Thousand Island เขามีส่วนผสมของพริกของเอ่อพวกซอสต่างๆนะคะ จะตัดเลี่ยนในส่วนที่เป็นปูนิ่มทอด แต่ถ้าเป็นน้ำสลัดครีมอะค่ะ ถ้าเราทานไปด้วยแล้วอะของทอดกับน้ำสลัดครีมมันก็จะยิ่งเลี่ยนเข้าไปใหญ่นะคะเพราะปรุง
แล้วถ้าไม่มีให้เบิกล่ะคะ แล้วถ้าไม่มีของทำไง
ถ้าไม่มีของทำยังไง
มะเขือเทศนับไปเลยหกลูก
ถ้าไม่มีสินค้า
ถ้าไม่มีสินค้าใช่ไหมคะ ก็ต้อง
เอาใส่ถ้วยสีอ่อน
ผสมเอง
น้ำน้ำคนละ
อ้าวโอเคค่ะผสมเอา
อ่า
เนี่ย
ผสมเอานะคะ
มันจะมีสูตรผสมไหมคะสลัดผสม
ผสมไม่มีค่ะแต่อันเนี้ยมีขายหน้าบ้านอยู่แล้ว
อันนี้มันมีพื้นรองนี้อีกป่ะ
ไม่มีไม่มี
ใช่
นะคะ
มาทางเบียร์
อันนี้มี อันนี้มีขาย คิว พี ค่ะเบิก